คลิปนี้นะคะก็จะรีวิวสลาม นี่คือเพิ่งล้างมือมา ก็สลามก็เป็นสีเหลืองกลิ่นแคนตาลูป สูตรแป้งศรีจันทร์ คือแสงมานี่หน่อยนะ ยืดมากนะ คือไม่ติดมือนะ เราหาอันนั้นไม่เจอเราเลยเอาแป้งแคร์นะ ถูใส่มือนะเบาๆ เราก็นวดไปสักพัก แล้วก็วางไว้ เราไปล้างมือ แล้วก็ไป แช่ข้าว ล้างข้าวเสร็จปุ๊บเช็ดมือ แล้วก็มาเล่น มันก็ไม่ติดมือเท่าไหร่ มันก็เงาเหมือนเดิมอะ ไม่แตกต่างกันเลย โอเคนะ อย่าลืมเอาไปทำกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย บาย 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 บาย